ติว onet62 นะครับ ข้อแรกนะครับกำหนดให้ a และ b เป็นจำนวนจริง ถ้า 3ab เป็นลำดับเลขาคณิต และ 3ab เท่ากับ 216 แล้วลำดับในข้อใดเป็นลำดับเลขคณิต มาดูวิธีทำนะครับ ให้ r เท่ากับอัตราส่วนร่วมของลำดับจะได้ a เท่ากับ 3r และ b เท่ากับ 3r ยกกำลังสองแทนใน 3ab เท่ากับ 216 3คูณ 3r คูณ 3r กำลังสองเท่ากับ 216 r 3เท่ากับ 8 r เท่ากับ 2 จะได้ลำดับ 3ab คือ 3 6 12 สังเกตว่าตัวเลือกทุกข้อขึ้นต้นด้วย 3a ซึ่งคือ 3 6 ซึ่งจะเป็นลำดับเลขคณิตเมื่อเป็น 3 6 9 เนื่องจาก 9 น้อยกว่า 12 อยู่ 3 จะได้ลำดับ 3ab ลบ 3 เป็นลำดับเลขคณิต ข้อนี้จึงตอบ 3 ครับ
สำหรับข้อ 2 นะครับกำหนดลำดับจำกัด ดังนี้ 100คูณ3 99คูณ5 98คูณ7 97คูณ9และ 68คูณ67 พจน์ที่ 20 ของลำดับนี้เท่ากับเท่าใด วิธีทำตัวเลขหน้าเครื่องหมายคูณ 100 99 98 จะเป็นลำดับเลขคณิตที่มี a 1เท่ากับ 100 และ d เท่ากับลบ1ใช้สูตรลำดับของเลขคณิต a n เท่ากับ a 1บวก n ลบ1 d จะได้ a 20เท่ากับ 100 บวก 20 ลบ1ลบ1เท่ากับ 81 ตัวเลขหลักหลังเครื่องหมายคูณ 3 5 7 จะเป็นลำดับเลขคณิตที่มี a 1เท่ากับ 3 และ d เท่ากับ 2 ใช้สูตรลำดับเลขคณิต a d a n เท่ากับ a 1บวก n ลบ1 d จะได้ a 20เท่ากับ 3 บวก 20 ลบ1 2 เท่ากับ 41 พจน์จะได้พจน์ที่ 20 คือ 8 81 คูณ 41 คำตอบคือข้อ 4 ครับ